สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ โฟล์คเต่าครับ ตาตั้งปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ สภาพก่อนเก็บงานนะครับ คันนี้จอดนานครับผม สีรวมๆโอเคครับ มีเอ่อ มีพองบ้างบางจุดนะครับ อันนี้เป็นสภาพสดๆเลยนะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้เพิ่งได้มาครับ ล้อไม่เดิมนะครับ ยางแบนครับ ภายในครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ แต่ว่า มีการปรับแต่งใส่หัวหมอนเข้าไปนะครับ ถอดออกได้ครับ ภายในก็ยังเดิมๆนะครับ ครบอยู่นะครับ สีรวมๆยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อืม เราได้เครื่องเป็น เอ เอส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ พอร์ตคู่นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็ ของโฟล์คก็ขับใช้งานดีเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานนะครับ ก็ จอดนานก็ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เอาไปทำต่อนะครับ ก็คันนี้ผมขายในสภาพนี้เลยนะครับ มีล้อกระทะเดิมให้ด้วยนะครับ สี่วงนะครับ นี่ฮะ ก็เอกสารชุดโอนครบนะครับ ขาดเกินนะครับ ต้องนำไปจดใหม่นะครับ เลข เลขแชสซี เลขแชสซีนะครับ เลขบอดี้นะครับ กับเลขเครื่องนะครับ ตรงหมด เอกสารครบนะครับ พื้นไม่ผุนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ผมขายในสภาพนี้นะครับ ราคานะครับ สองแสนหกหมื่นนะครับ ห้าพัน บาทครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์เดิมครับ ศูนย์แปดแปด สองแปดศูนย์ ครับ แปดหกสี่ห้า นะครับ Sirawit Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ